มาจ้า มาจ้า วันนี้มีมะละกอ จะต้มน้ำหวานมะละกอนะคะ มะละกอสุกจ้ะ มะละกอสุก อันนี้ลูกเล็กสองลูก ลูกใหญ่ก็ลูกหนึ่งนะคะ ปอกเปลือกเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาหั่น แล้วก็จะมีเก๋ากี้ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำมา 10 ถึง 20 นาทีนะ ประมาณนี้นะ อันนี้แช่น้ำไว้แล้วประมาณ 20 นาที เม็ดบัว เม็ดบัวสัก 2 กำมือ 1 กำมือหรือ 2 กำมือ ต้มเยอะต้มน้อยแล้วแต่ ก็จะมีเห็ดหิมะ จะใส่ดอกหนึ่งก็ได้ จะใส่สองดอกก็ได้ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ โอเค เราจะมาหั่นมะละกอก่อน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ มะละกอนะคะ ไม่เล็กมากเท่าไหร่นะคะ หั่นพอดีประมาณนี้ หั่นประมาณนี้นะคะ มะละกอ มะละกอสุก อย่าสุกมากจนเกินไปนะคะ มะละกอนะคะ ไม่สุกจนเละนะคะ เอาแบบพอดีสุก ไม่สุกจนเละ สุกจนเละเนี่ย ถ้าเละแล้วเอามาต้มแล้วมันก็จะเละนะคะ ถ้าเละมากๆ แนะนำให้เอาไปปั่นใส่นมนะคะ กินช่วงเช้า โอเค เรามาหั่นส่วนนี้ก่อน หั่นประมาณนี้ เราจะมาทำเห็ดหิมะก่อนนะคะ เห็ดหิมะเราแช่น้ำไว้ ล้างให้สะอาดก่อนจ้า จากนั้นเราก็จะมา ตรงกลางเราไม่เอานะคะ เราจะตัดเอาตรงกลางออก ตรงกลางมันแข็ง ตรงกลางแข็งนะคะ ตัดเอาตรงกลางออก แบบนี้ จากนั้นก็จับฉีกออกนะคะ ฉีกออก ฉีกออก ฉีกออกให้มันเล็กๆ บางอันก็แช่น้ำนานหน่อย บางอัน อันนี้อันใหญ่หน่อย อันปานกลางนะคะ อันนี้แช่น้ำประมาณ 10 นาทีก็ อัน 10 นาทีก็ฟูแล้วจ้ะ บางอันก็ต้องแช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แช่น้ำจนกว่ามันจะฟู มันจะฟูมันจะนิ่มนะคะ จากนั้นเราต้องเอาไปต้มก่อน เอาไปต้มใส่หม้อ ใส่หม้อต้มใส่เม็ดบัวเข้าไปด้วยต้มสัก20นาทีก่อนนะคะ ต้มสัก20นาทีก่อนแล้วค่อยใส่มะละกอกับเก๋ากี้เข้าไป แล้วก็มาใส่น้ำตาลก้อนน้ำตาลกรวด ใส่น้ำตาลกรวดแล้วใช้น้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาตินิดหน่อยด้วยก็ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะคะ มีน้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวดนะคะน้ำตาลกรวดเราเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว โอเคทุกอย่าง ล้างให้สะอาดนะคะ เราจะมาต้มสองอย่างนี้ก่อน เห็ดหิมะกับเม็ดบัวนะคะ น้ำหวานนี้ดีสำหรับร่างกายเลือดลมดีทำให้ผิวพรรณดีระบบลำไส้ดีนะคะสำหรับคนที่ชอบกินอาหารพวกทอดๆเนี่ยก็จะดีนะคะ ช่วยสำหรับคอไม่แห้งทำให้คอไม่แห้งนะคะโอเคจ้ามาต้มกันเลยจ้ะเราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะแล้วก็ใส่ลงไปจ้าต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะมาจ้าน้ำเดือดเราจะใส่ลงไปนะคะต้มซะก่อนสัก20นาทีใส่เม็ดบัวเข้าไปด้วยนะคะเราต้มสองอย่างนี้ก่อนโอเค20นาทีมาจ้าเราจะมาใส่มะละกอลงไปนะคะใส่มะละกอลงไปเราไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะเดี๋ยวมันล้นไม่ต้องปิดฝาหม้อก็ได้จ้าตามด้วยเก๋ากี้ใส่ไป1หยุบมือหรือว่า1กำมือก็ได้นะคะเก๋ากี้ไปใส่ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลกรวดน้ำตาลกรวดก็จะเป็นแบบนี้นะก้อนๆเหมือนก้อนน้ำแข็งนะคะใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะเดี๋ยวไม่พอหวานเดี๋ยวค่อยมาเติมจ้ะว่ามะละกอก็มีรสหวานอยู่แล้วนะคะเราจะใส่ลงไปประมาณนี้ก่อน ต้มไปจ้า ไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ ประเดี๋ยวล้น เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วค่อยมาใส่เกลือทีหลังนะคะ ต้มไปก่อนจ้า มาจ้า ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 40 นาทีเท่านั้นนะคะ โอเค เราก็จะใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปสักนิดนึงนะคะ รสชาติมันจะดีขึ้นนะคะ รสชาติมันจะกลมกล่อมขึ้นนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนิดเดียว สักครึ่งช้อนชาพอ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยจ้า สุกแล้วนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ รสชาติจะดีขึ้นถ้าเราใส่เกลือลงไปแล้ว รสชาติพอดีหอมมากเลย รสชาติพอดีนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักให้ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมรับประทานแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ